สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักร้อยบนแบบตัวเดียว ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณเดี๋ยวชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น สถิติที่สูตรเดินมานะครับ ที่ผมจะมานำเสนอให้ดูในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรหลักร้อยตัวเดียวนะครับสูตรนี้ครับเดินมาสี่งวดติดนะครับงวดที่สี่ครับสูตรนี้คำนวณได้เลขหกนะครับเห็นที่หลักร้อยนะครับเลขที่ออกคือหกศูนย์หกนะครับ งวดที่แล้วครับสูตรที่เข้าหลักร้อยนะครับนั่นคือสูตร แบบคู่คี่นะครับ ที่ทำได้งวดที่แล้วเด่นที่ศูนย์กับหกนะครับสองสูตรในงวดที่แล้วครับหลักร้อยชนศูนย์นะครับสองสูตรเนาะถ้าเราเทียบกันชนที่ศูนย์นะครับก็พลาดไปนะแต่เลขศูนย์นะมันเบี่ยงไปที่หลักสิบนะครับ หลักสิบ อ่ามาที่หลักมาที่หลักสิบเนาะเลขศูนย์นะครับงวดที่ผ่านมาเนาะโอ้หกศูนย์หกนะครับ อ่าส่วนสูตรที่ผมจะมาลงให้ดูใน คลิปหน้านะครับจะเป็นสูตรเด่นบนนะก็มีอยู่สองสูตรนะครับ ซี ดี ก็เข้ามาสิบงวดนะครับสูตรเด่นบนที่ได้ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็อีกสูตรจะเป็นหก หกกับเก้านะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูก็จะเป็นสูตรหลักร้อยตัวเดียวนะครับ เป็นสูตรตัวเดียวเนาะงวดที่แล้วครับหลักร้อยตัวเดียวที่ผมให้ไปเนาะ อ่าทำได้เลขศูนย์นะครับหลักร้อยงวดที่แล้วนั้นที่เป็นสูตรเก่าเนาะที่ได้เลขศูนย์นะครับเลขที่ออกหกศูนย์หกนะครับ สูตรที่เข้าหลักร้อยจะเป็นสูตรนี้ครับที่ได้ศูนย์กับหกเนาะหกเข้าหลักร้อยสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมลงมาให้แล้วเนาะ อ่าที่ได้ศูนย์กับหกนะเข้าเต็มๆนะครับศูนย์กับหกนะครับมาทั้งสองตัวเลยนะครับ สูตรหลักร้อยตัวเดียวงวดที่แล้วครับได้เลขศูนย์เนาะมาที่หลักสิบนะครับเบี่ยงไปที่หลักสิบเนาะ ก็พาไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสองสูตรนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรามาดูวิธีคิด หลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้กันครับ สองสูตรนะครับเด่นบนที่ยังเข้าอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับเด่นบนนะสองสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เด่นที่สิบหน่วยเนาะ สี่สูตรนี้ครับก็เข้าดีเนาะศูนย์กับหนึ่งวันเดียวนะครับเด่นบนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะอันนี้คืออ่าสถิตินะสำหรับสูตรหลักร้อยนะครับอ่าเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะครับสูตรนี้ สถิติที่สูตรอ่าเริ่มเดินคืองวดเที่ยว สามสามหกนะครับในงวดแรกครับ งวดที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเที่ยวสามสามหกครับ งวดแรกครับได้ที่สาม นะครับได้ที่สาม มาที่หลักร้อย นะครับ งวดที่สองได้เลขศูนย์ นะครับออกศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์มาหลักร้อยถูกเป็นสองงวดครับ งวดถัดมางวดที่สามนะครับได้เลขแปด ออกแปดหกเจ็ดครับแปดมาหลักร้อย งวดที่สี่นะครับงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกหกศูนย์หกศูนย์นี้ได้เลขหกครับ เข้าที่หลักร้อยถูกเป็นสี่งวดติดนะครับ อ่าสำหรับท่านที่สนใจสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้เราก็มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับ เรามาลองคำนวณเทียบกันครับว่าสูตรนี้เดินมาแล้วสี่งวดจริงไหมนะครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออกสาม สาม หกครับทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูกันในงวดแรกครับ ก็จะเป็นในงวดที่ออก จะเริ่มในงวดที่ออกสี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม นะครับ วิธีคิดนะครับสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้ครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง บวกด้วยแปดคงที่ครับเรามาลองบวกดูครับ ห้าบวกกันสองครั้งนะครับเป็นศูนย์เนาะ เพราะว่าจะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับหกบวกศูนย์เป็นหกบวกเก้า บวกด้วยแปดคงที่ครั้งนะครับเรามาลองบวกดูครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าครับสิบห้าบวกแปดคงที่ได้ยี่สิบสามนะครับตัดหน้าออกไปครับใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับดิน ตัวเดียวที่ได้คือเลขสามนะครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับในงวดแรกที่ออกจะห้าศูนย์สามคืองวดนั้นออกสาม สาม หก เลขสามมาที่หลักร้อยนะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับงวดที่สองนะครับ งวดที่สองครับสูตรนี้ได้ที่ศูนย์นะครับในงวดที่สองทำได้เลขศูนย์ออกศูนย์ สี่ หนึ่งครับ เรามาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับ สองบวกหกเป็นแปดครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สิบสองบวกแปดคงที่เท่ายี่สิบครับตัดหน้าออกไปครับใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลขศูนย์วันนั้นออกศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์มาที่หลักร้อยครับถูกเป็นสองงวดครับ งวดถัดมาครับงวดที่สามนะครับสูตรนี้ได้เลขแปดนะครับงวดที่สามเลขที่ออกคือแปด หก เจ็ดนะครับ วิธีคิดครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่ ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกแปดคงที่ได้สิบแปดครับ เด่นตัวเดียวที่ได้เลขแปดในงวดที่สาม เลขที่ออกคือแปดหกเจ็ดครับ เลขแปดมาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับถูกเป็นสามงวดครับ งวดถัดมานะครับงวดที่สี่นะครับสูตรนี้คำนวณได้เลขหกนะครับเด่นหลักร้อยตัวเดียวเลขที่ออกคือหกศูนย์หก นะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้ครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้มาลองบวกดูครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดยี่สิบแปด บวกแปดคงที่ครับสามสิบหกตัดตัวหน้าออกไปครับ จะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลขหกในงวดที่สี่ที่ผ่านมาเลขที่หกคือหก ศูนย์หกนะครับ เลขหกตรงนี้เข้าที่หลักร้อยครับถูกเป็นสี่งวดติดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าครับที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่เนาะสู่หลักร้อยตัวเดียวนะครับ อ่ะงวดที่แล้วนะครับตัวเดียวได้เลขศูนย์นะครับมันไปหลักสิบนะครับงวดนี้เรามาดูกันครับสำหรับสูตร หลักร้อยสูตรใหม่อันนี้เนาะ สำหรับท่านที่สนใจเนาะสูตรหลักร้อยตัวเดียวเราก็มาดูกันครับวิธีคิดสูตรนี้นะครับมาดูกันว่าหลักร้อยตัวเดียวงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะที่น่าสนใจงวดนี้นะครับ ทีนี้ผมจะนำผลที่ออกจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ วิธีคิดสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้นะครับนำตำแหน่งหลักหมื่นนะบวกกันสองครั้งครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งนะครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่ครับเรามาลองบวกดูครับ แปดบวกสองครับเป็นสิบครับสิบบวกศูนย์ บวกสี่ครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาลองบวกดูครับนำแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสี่สิบ สี่สิบสี่บวกแปดคงที่ยี่สิบสองถูกไหมครับได้ยี่สิบสองครับ อ่า อ่าเด่นตัวเดียวที่ได้งวดนี้คือเลขสองนี่ครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยงวดนี้ครับ อ่าซึ่งเลขสองซึ่งเป็นเลขคู่นะครับงวดนี้ครับคาดว่าหลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคู่ครับ อ่าประมาณนี้เนาะถ้าเรายังมั่นใจอยู่นะสู่หลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้เราก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ อ่าหรือว่าเราจะเลือกตามสูตรหลักร้อยนะที่ได้ สองตัวนะงวดที่แล้วนะสูตรนี้ที่ให้ไปนะครับ ศูนย์กับหก แล้วก็อีกสูตรจะเป็นศูนย์ตัวเดียวนะสองสูตรถ้าเราเทียบกันก็ชนศูนย์แต่มันมาที่หลักสิบเนาะเลขที่หกศูนย์หกนะครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นแบบคู่คี่เนาะนี่ครับเด่นสองตัวเดินดีก็ยังเข้าอยู่นะครับสูตรนี้ผมคำนวณลงไว้แล้วนะครับสามารถที่ย้อนไปดูไปได้นะครับแต่ที่ผมมานำเสนอดู นะในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรตัวเดียวนะครับ สูตรตัวเดียวเนาะในคลิปนี้นะครับ นี่คือของงวดที่แล้วนะตัวเดียวงวดที่แล้วได้ให้ไปศูนย์ตัวเดียว นะครับ สำหรับท่านที่จะตามนะสูตร สูตรเก่าอันนี้นะที่ได้เลขศูนย์นะครับงวดที่แล้ว ศูนย์มาหลักสิบนะครับ ศูนย์มาที่หลักสิบนะครับสูตรนี้เดินมาสี่งวดแรกครับสูตรนี้เข้าหลักร้อยนะครับจะมี งวดที่เข้าหลักสิบ อย่างงวดที่มันออก เบิ้ลเนาะงวดที่งวดที่เบิ้ลก็จะมาที่ร้อยสิบอย่างงวดที่ผ่านมาก็ เลขมันหาม นะครับ ประมาณนี้เนาะนี่คือสิ่งที่สูตรเดินมานะครับ สูตรนี้เดินมา ห้างวดติดนะครับตัวเดียวสูตรนี้ นะครับ สำหรับท่านที่จะตามสูตรนี้ต่อเนาะ เราก็มาดูกันครับวันนี้นะครับจะเป็นตัวไหน นะครับทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูกันนะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับ นำหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักสิบบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้ง นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่อีกครั้ง หกบวกหกอ่าหกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองคงที่เท่ากับสิบครับตัดหน้าออกไปครับวันนี้นะครับได้ที่ศูนย์นะครับ สูตรเก่าได้ที่ศูนย์ นะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับ ส่วนสูตรใหม่นะตัวเดียว สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับที่น่าสนใจสูตรนะครับวันนี้ได้ที่สอง นะครับ วันนี้ครับหลักร้อยตัวเดียวนะที่ คำนวณออกมาได้ตัวเดียวนะวันนี้คือเลขสองนะครับ วันนี้ได้เลขสองครับ เด่นที่หลักร้อยเนาะ เลขสองวันนี้นะครับ จะมาไหมอ่ะรอลุ้นครับ วันนี้นะครับตัวเดียวนะครับ เด่นหลักร้อยตัวเดียววันนี้ได้สอง วันนี้เป็นงวดที่ห้าครับ สถิติเดินมาสี่งวดติดนะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจนนี้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ